ไพ่อัศวินไม้นะคะ1เหรียญ Wheel of Fortune ขอให้1ใบ และ4ดาบนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่โชคชะตานำพามา การเจอคุณเหมือนกับปาฏิหาริย์ เขารู้สึกว่าเขาโชคดีที่เจอคุณรู้สึกมีคุณค่ามากๆ คุณทำให้เขาเติบโตขึ้น ทำให้เขามีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิต ทำให้เขามีแรงในการที่จะทำอะไรต่างๆ การเจอคุณมันคือสิ่งที่ดีมากๆในชีวิตของเขา แต่เขาก็คิดว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นะคะ มันดีกว่านี้สถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรกับเขาอยู่ แต่เขาอะคิดกับคุณว่าคุณคือคนที่มีคุณค่าสำหรับใจเขามากๆ คุณทำให้เขาโตขึ้นนะคะ เป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน แล้วก็เขาเองอาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไรมาก เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันต้องเก็บไว้ในใจ แต่เขาก็อยากจะชัดเจนนะ แต่มันอาจจะติดภารกิจในเรื่องของงาน แล้วคุณกับเขาอาจจะมีความไม่เปิดใจ ต่อกัน ไม่เปิดใจซึ่งกันและกันนะคะ เขารู้นะว่าบางทีคุณก็อาจจะมีความชอบเขา แต่คุณเองก็พยายามเก็บความรู้สึกเหมือนกัน แล้วเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณไหม ดูเขานิ่งๆเนาะ ไม่ค่อยแสดงออกเลย ชอบค่ะ เขาชอบคุณนะ ชอบจริงจังมากๆ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้ ทีเนี้ยในความชอบของเขาอะค่ะ มันเป็นความชอบที่ แบบผู้ใหญ่ รักด้วยความเข้าใจ แล้วก็คิดว่า เรารักกันนะ แต่เราก็ ตอนนี้เรากำลังต่างคนต่างเติบโตในเส้นทางชีวิตของตัวเอง ถ้าวันหนึ่งเราเติบโตกันมากพอ เราก็มาคุยเรื่องอนาคตกัน เช่นเรื่องการสร้างครอบครัว เรื่องของการแต่งงาน เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวคุณ แต่เขาไม่ค่อยแสดงออก แล้วก็ไม่ค่อยบอกคุณด้วยนะคะ ซึ่งบางทีคุณก็อาจจะไม่รู้นะคะ ว่าเขาคิดยังไง เขาคิดว่าเดี๋ยวเขาพร้อม เขาคงจะมาพูดเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวกับคุณเลย ซึ่งถ้าวันนั้นคุณยังว่างอยู่นะ คือเขาอาจจะแบบคิดว่าถ้าคนมันเป็นคู่กันแล้วอ่ะ มันก็ไม่แคล้วกันหรอก วันหนึ่งมันก็ต้องได้เจอกัน ได้คู่กันอยู่ดี เขาคิดแบบนั้นอ่ะนะคะ